บรรยากาศนี่ ลาบปลาตอง
นี่เฮ็ดหยังครับเอก
โอ้ นี่คือ
ลาบปลาตอง
ลาบปลาตองครับ ไอ้ปลาตองมาตัวนึงครับ เป็น ลาบปลาตอง ปลาตองสดๆ เลยครับ
นี่ต้มปลาครับ อันนี้เชฟเอกกำลังเฮ็ดครับ ลาบปลาตอง
โอ้โห หมูลงหลายโพด แซ่บปานหยังเนี่ย ผักกับเอาเด้ ผักอันนั้นบ่ได้ไปเก็บบ่ ไอ้ตาบ่ได้ไปเก็บผักกับนะบ่
เอ๊ะ มาแล้วดิ
ผักเม็ด ผักเม็ดบ่ ในการสั่น สูตรที่ลาบปลาตอง